โอ้โห โอ้โหเครื่องดนตรีสาดไปแล้วครับส่งถึงกันครับด้านหลังสาดไปเลยสาดไปอย่าหยุดเออเต็มที่แม่ข้างด้านล่างบอกแม่ตอนผมน่าจะเอาปากรับทีเดียว หลายขวดมีอีกหลายขวดใจเย็นๆข้างล่างใจแม่ข้างบนดื่มแล้วหนึ่งกอกนะฮะ
หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้
เป็นไงบ้างครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหนึ่งพันกว่าล้าน
หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง
และโบนัสอีกเจ็ดเดือน
หากว่าเรายังมีพลังอย่าหยุดยั้ง
ปีหน้าพี่ขวัญบอกขอหมื่นล้านจะได้ไหม
ก้าวเดิน
สุดยอดโอเค
ต่อไป
อ่ะลำดับถัดไป เดี๋ยวขอพี่ขวัญกล่าวสักเล็กน้อย
หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้
สาดเรื่องบนเวทีครับนี่สวัสดี
มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว
ยกตัวและ
แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป
ขอเสียงหน่อยได้ไหมขอเสียงดนตรี sound
จะหนักแค่ไหนพอให้ตั้งใจสู้กับมัน
ดีเลยได้ไหม อาจจะขอภาพนิ่งนะครับขอภาพนิ่งขอแก้วมองหน้านะครับ
หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยื
แก้วระดับตัว
น อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน
ขอเย่ครับยกมือขึ้นสูงๆถ่ายรูปรวม
ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง
เย้ภาพนิ่งเลยครับ
สู้ด้วยใจสู้มัน
ขอวิดีโออีกทีครับเอามือลงก่อนขอวิดีโอนะ
ให้ถึงเส้นชัย
action ยกครับ สุดยอด ทีมนี้นอกจากทีมเบื้องหลังแล้วเบื้องหน้านี่เริ่มเป็นกลุ่มพร้อมนะครับ ขอชนแก้วด้วยขอชนแก้วด้วยข้างล่างชนแก้วรวมไปเลยรวมไปเลย ข้างล่างถือแก้วแชมเปญด้วยนะครับข้างล่างถือแก้วแชมเปญด้วยเย่ด้วยนะเดี๋ยวจะมีภาพนิ่งเห็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ ไม่ต้องจะสวิงไปนะด้านล่างถือแก้วรอแล้วหรือยังเอ่ย รอแล้วนะเพราะฉะนั้นอยากได้แชมเปญใส่แก้วเข้ามา โอเคมานับถือแก้วด้วยกันเร็วจะถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอร่วมกันพร้อมยังเอ่ยทุกคนยกแก้วขึ้นมา พร้อมนะ and and action
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไป้ข้างหน้า
เย ด้านหลังด้วยนะครับเย้
แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน
เย้เอามองแล้ว เย้
วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน
สุดยอดมากๆเลยครับสุดยอดผู้บริหารมากๆเลย
สู้ด้วยใจ
ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านแล้วดื่มให้กับศักดิ์ศรีที่เรามี
สู้มัน ให้ถึงเส้นชัย
เดินมาแล้วยกเลยยกเดินมาเยอะยกเลย
สู้ด้วยใจ สู้มัน
ยอดมากๆโอ้โห
ให้ถึงเส้นชัย
เป็นภาพที่น่าประทับใจ
สู้ด้วยใจ สู้มัน ให้ถึงเส้นชัย
สุดยอดขอเสียงปรบมือกับเวก้าเนเจอรัลจำกัดอีกรอบหนึ่งครับ แต่หมื่นล้านไปด้วยกันครับ สุดยอดมากๆเลยนะ
ใจ ให้มีพล ง จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
ขอเชิญคุณขวัญรับเอ่อพวงมาลัยด้านหลังนะครับ
เก็บถ้อยคำนี้
ไหว้เป็นตัวแทนไหว้คุณแม่นะครับ
จดไว้ในใจ
เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณขวัญอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
รอ
มอบกับความสำเร็จยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
บอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝันเพื่อทางเส้นทาง กลับมา ขอบคุณค่ะ
เห็นความเจริญรุ่งเรืองแล้วรู้สึกประทับใจครับเพราะว่าเสพคุณขวัญทางด้านโซเชียลมีเดียก็คือดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีมากๆเลยถึงคุณพ่อจะจากไปแล้วยังมีคุณแม่อยู่ก็สามารถที่จะดูแลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้เวก้าเนเชอรัลเนี่ยเจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ระเบียบวาทศิลป์น้ำเด้อ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้ลูกๆเห็นนะครับว่า
จะไม่กลับหลัง
ในเมื่อบูชาพระในบ้านแล้วนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะให้ชาวเวก้าทุกคนนะฮะทำตามด้วยเช่นกันนะครับ
ถ้ายังไม่ได้ ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจทุกอย่าง บอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝัน เพื่อทาง เส้นทาง กลับมา
พี่น้องตระกูลนะฮะเตชะเวชเจริญนะฮะ ลูกหลานนะครับครบแล้วก็จะเป็นผู้บริหารในรุ่นถัดไปนะครับที่จะเข้ามาดูแลบริษัทเวก้าเนเจอรัลให้ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม อาจจะเป็นไปได้ที่จะเข้ามหาชนด้วยในอนาคตถูกต้องไหมครับ โอเคครับเป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่งเลยนะครับอ่าโอเคขอบพระคุณคุณยายกองด้วยนะครับลำดับถัดไปนะครับเราจะบอกว่าเรามีขอเชิญอ่ะเดี๋ยวเชิญ ยายกองอ่ะถ่ายรูปรวมอีกสักรูปหนึ่งนะครับ ถ่ายรูปด้านล่างอีกสักรูปหนึ่งนะครับ มองกล้องตรงกลางได้เลยครับ ขอกล้องตรงกลางนะครับตรงผมแดง อ่าวิดีโอนะครับ บ๊ายบายได้เลยครับ
เสียงเบามากเลยลุ้นโบนัสไปพร้อมๆกันสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง เริ่ม เอาแล้วตื่นเต้นมากๆครับ และทางบริษัทเวก้าเนชั่นแนลจำกัดนะครับจะแจกโบนัสทั้งหมดกี่เดือน ลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้โห เตรียมฉลองหยุดอยู่ที่ หยุดอยู่ที่ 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 หยุดอยู่ที่เท่าไหร่ ไป ไป เอ๊ะยังไง ยังไง ไปแล้วแล้วหนึ่งแล้ว หยุดไหม ยังไม่หยุดอีก แม่หัวใจจะวาย ข้างล่างว่าไง ส่งเสียงดันให้ตัวเลขมันขึ้นหน่อยแล้ว ดังให้ตามเสียงเลยแล้วกัน ห้าแล้ว ห้าแล้วทุกคน หกแล้ว กรี๊ดดังๆไปเร็ว เจ็ดแล้ว แปดอีกแล้ว ยังไงเก้าอีก ตัวเลขไม่หยุดนะ สิบเอก เอาละ เลขจะหยุดอยู่ที่ หยุดอยู่ที่ เจ็ดเดือน Congratulations ยินดีด้วย อ่ะภาพนิ่งถ่ายไหนได้ถ่ายรอดเลยเร็วบีบกันนิดนึงบีบกันนิดนึงบีบกันนิดนึงพี่ขวัญบีบกันนิดนึงครับบีบกันนิดนึงไปใกล้ๆเลยครับไปใกล้ๆเลย อ่ะไปใกล้ๆถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปรวมก่อนก่อนถ่ายรูปรวมก่อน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 ทีมก่อนก่อนทีมอ่ะถ่ายรูปรวมรวมภาพนิ่งวิดีโอเลยนี่ก็ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในซอยเวก้าของเราแล้ว
และปีใหม่นี้นะครับนนท์ก็ขอมอบความสุขนะครับให้กับพนักงานเวก้าโดยการสุ่มแจกทองนะครับห้ารางวัลเลยทีเดียวใครที่ได้ไปก็ขอให้คุณโชคดีนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับถือว่าเป็นรางวัลชีวิตกำลังใจจากรัชชาไลท์นะครับเฮงๆปังครับยินดีด้วยนะ นนท์ซี อี โอ รัชชาไลท์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ขวัญเวก้าและเฮียรวมถึงทีมงานเวก้าทุกๆท่านด้วยที่รักและเอ็นดูรัชชาไลท์พร้อม support เคียงข้างกับรัชชาไลท์จนรัชชาไลท์เติบใหญ่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นนท์ก็ขออวยพรให้บริษัทนะครับ เวก้าเนเชอรัลนะครับรวมถึงพี่ขวัญเฮียและสมาชิกทุกๆท่านที่อยู่ในเวก้านะครับจงประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขความเจริญก้าวไปทางไหนก็ขอให้มีแต่ชัยชนะนะครับมีแต่หนทางดีๆใครที่คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับปีหน้าขอให้ยอดขายพันล้านหมื่นล้านลุยไปด้วยกันนะครับจับมือไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันนะครับรักเวก้าและทีมงานทุกๆท่านมากๆเลยนะครับขอกราบขอบพระคุณที่ support และชาไร้มาตลอดนะครับเราจะเติบโตด้วยกันนะครับเฮงๆปังๆนะครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราว
ที่อยู่กับเรามายาวนานมากๆเลยตอนนี้ปัจจุบันก็คืออายุงานสิบปีนะครับมีอายุเนี่ยเจ็ดสิบปีแล้วถ้าถึงเวลาที่จะเกษียณแล้วนะครับเราคงจะต้องขอบคุณบุคคลเหล่านี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณเต้นไตนะโรนะครับ ขึ้นมาบนเวทีเลยครับเป็นพ่อบ้านนะครับแผนกทรัพยากรบุคคลครับ ขอเสียงไตนะโรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่ขวัญมอบพวงมาลัยนะครับเป็นที่ระลึกนะครับก่อนเกษียณสักนิดหนึ่งนะครับ คุณเต้นโตพาไรนะครับ นะฮะเตชะเวชเจริญนะครับมาดามขวัญทัศนีทองทัศนีวรรณทองนะครับคุณยายกองนะครับคุณหนุ่ยนะครับพิทักษ์นิรันดร์ศรีคำแท้ผู้อำนวยการนะครับบริษัทเวก้าและคุณจินนี่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะมาเดือน อะไรสิบเดือนไม่ขอสิบสองเดือนไปเลยล่ะ ปฏิทินอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันยอดโบนัสเขาให้เท่าไหร่ดูครับเลขอะไรมาเลย พร้อมหรือยัง เสียง เบามากเลยลุ้นโบนัสไปพร้อมๆกันสิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง เริ่ม เอาแล้วตื่นเต้นมากๆครับ แล้วทางบริษัทเวก้าเนชั่นแนลจำกัดนะครับจะแจกโบนัสทั้งหมดกี่เดือน ลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้โห เตรียมฉลองยืนอยู่ที่ ยืนอยู่ที่ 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 ยืนอยู่ที่อะไร ไป ไป เอ๊ะยังไง ยัง
แจ็คมาถึงลองโอ้ไม่พอเจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดออกคอยไม่มีสักปากคอที่เราไม่น้ำไม่เป็นนะคาวบอยยิ้มหัวเราะสะใจเจ้าหญิงมืดหญิงก่อนใจไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความไว้ใจแจ็ค